อย
ครับ สวัสดีครับ ผมสองมังคงเอฟเอกรุ๊ปครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
สามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เอฟเอกรุ๊ปครับ
ที่เดิมเลยใครไปเป็นคู่ปล้ำซ้อมบ้างในตอนเนี้ย
ครับ มีพี่โยธินแล้วพี่คมบุตรครับมีมีรายการต่อยวันแล้วก็
กับเพื่อนในค่ายอ่า
อาร์ ดับเบิลยู เอ ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้ยี่สิบสองครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
หกสิบหกครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอสองคมนะ
ครับ
เจอพี่เขายังไม่เคยต่อยกันมั้ง
ยังครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยพี่เขายัง
ครับ ก็เคยเห็นบ้างครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอรุ่นพี่เลย วางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็ต้องเดินเบียดครับ
ตามสไตล์เรา มีอะไรเด็กแก้ไขวุฒิก็เบอร์ทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไหนไว้
บอลครับ
ไปต่อยวันมาเป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
แพ้คะแนนเหรอ
ใช่ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
ไฟนั้นร้อยร้อยสี่สามครับ ปล่อยครับ
ใหญ่เลยเนาะ
ครับ
แล้วอย่างห้ายกอะที่ต่อยไว้ก่อนจะไปวันอะต่อยไว้ที่
ราชดำเนินครับ
ที่นี่เหรอวันนั้นต่อยกับใคร
เด่นทุ่งทองครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้เหมือนกันครับ
แพ้เหมือนกันเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยสามแปดครับ
เราทำแพ้ก็เวทวันนี้เลยเนาะแล้วเราหยุดไปกี่เดือน
ใช่ครับ หยุดไปสามเดือนไปทหารครับ
อ๋อทหารนี่เพิ่งกลับมา
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ดีครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
สมบูรณ์ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดไหมเนี่ย
ครับ
วันนี้ต่อยเวทร้อยสามแปดเมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
ใช่ครับ สองปอนด์ครับ
สองปอนด์นี้ผ่านเลยมาแล้ว
ผ่านแล้วครับ
ร่างกายตอนนี้เต็มร้อย
เต็มร้อยครับ
พร้อมแจ้งเกิดเลยนะ
ครับ
มาเอาชนะรุ่นพี่เลย
ใช่ครับ
คุมมากี่กิโล
สี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ประมาณร้อยร้อยกว่าครับ
คนจังหวัด
หนองคายครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวหนองคายช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับ
วันนี้ พร้อมแจ้งเกิดนะอ่ะโชคดีไปครับ
ครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ